นะครับผมอ้นมาเยอะนะครับ วันนี้ผมจะมาตกปลาพ่อที่คลองท่าสารนะครับ วันนี้ผมจะมีเดิมพันกับพ่อนะครับ ผมมาใช้เหยื่อตัวเองนะครับ โดยการที่พ่อจะมีรางวัลให้ผมครับ พ่อทำไรอ่ะ
เฮ้ย วันนี้ต้องไหว้เล่นของสักหน่อยวันนี้อ้นท้านะครับผมอ้นคิดสูตรเองนะครับ โดยที่จะพิชิตรางวัลวันนี้ถ้าอ้นได้ปลานอกเหนือจากกระมังนะครับจะได้ตัวละร้อย แล้วก็ถ้าได้ปลารวมชนะพ่อก็คือพ่อเสียอีกห้าร้อยนะครับ แล้วก็จะเป็นผู้แพ้อ้นนะครับ ซึ่งพ่อจะไม่ยอมนะครับตามลุ้นตามเชียร์เลยนะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะครับผมเราจะพิชิตปลาใหญ่ได้หรือเปล่าปลาแปลกได้หรือเปล่านะครับผมโอเคครับเราไปดูกันต่อเลยครับ ทุกมันหมันเฮงกินกินเที่ยงเที่ยงเที่ยง โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศตอนอ้นมันเรียกซื้อเหยื่อกันเลยนะครับว่าเขาจะเอาวิธีไหนเอาเหยื่อแบบไหนมาใช้นะครับผมไปโอเคครับเดี๋ยวอ้นก็จะได้เลือกเลือกเหยื่อที่จะไปใช้นะครับผม
อันนี้
เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าอ้นจะเอาตัวไหนไปใช้บ้างครับผม
อันนี้
อ่านี่
กันด้วย
มีผู้ช่วยนะครับคลิปนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสูตรที่อ้นเลือกไปจะเด็ดไหมนะครับผม
อันนี้
โอเค
ยัง
มา
โชว์เพื่อนๆด้วย
โอเคเรามาดูกันเอาอะไรอีกไหม
อันนี้ไหมอ่ะนี่หนูอยากเอาอันนี้
ก็ร้านประจำนะครับผมร้านอุปกรณ์ตกปลานะครับร้านเบสฟิชชิ่งของสารนะครับผม
ไม่ตอบ อันนี้
เราไปตกที่ไหนก็
โอ้ย โอ้ย
แวะที่นี่แหละครับผมนี่โอเคสรุปได้มาแล้ว
แล้วหน่อยรู้ได้ไงว่าต้องเอาอันเนี้ย
<laughs> โอเคมีอะไรด้วย ก็จะมีแยมโล ลำปังขาวแล้วก็ไข่เขียวโอ้โหอะไรนะ
ไข่เขียว ไข่เขียว
โอเค วันนี้มีผู้ช่วยด้วยอ้นจะต้องหมานแน่เลย
พี่อ้อจะเอา
โอเคครับเดี๋ยวเราไปชม
พ่อจ๋า พี่อ้ออยากได้ของเล่น
บรรยากาศตอนที่เราตกกันเลยครับผม
พ่อจ๋า
ส่วนผมเลอะหน่อยครับพอดีที่ดินมันเลอะนะครับ ส่วนผมจะได้สูตรเหยื่อขนมปังตัวนี้นะผมเป็นขนมปังสำเร็จรูปนะครับผมจะลองมาตกตะโกกแล้วก็สวายดูครับผมก็เหยื่อนี้นะครับได้พี่สนับสนุนมาคือพี่นะณโมบอยนะครับผมยังไงเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรทิ้งหน้า เฟซบุ๊ก พี่เขาไว้ข้างล่างนะครับผมทุกคนสนใจเหยื่ออยากลองเหยื่อก็ทักพี่เขาไปได้นะครับผมณโมบอยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาตามลุ้นกันเลยครับผมป้าย น้ำเย็นมีนะครับพี่น้ำแข็งมีนะครับ ครับ มีแก้วมาก็ตักไปได้เลยนะครับ
เสียงเล็ก
ช่องไหนครับเนี่ย
จ๋า
ช่องไหน
โอ้มาเยอะครับผม
อ๋อ
เพิ่งเพิ่งทำมาจากตลาดไทยเลยครับผมจ้าฝากหน่อยนะครับผมมาเยอะฟิชชิ่งนะครับผมเดี๋ยวน้ำแข็งมีอะไรมาตักมาได้เลยนะครับผม
ครับ ชั่วโมงไม่แถวนี้
อ๋อ
ผมมีเวลาแค่สองชั่วโมง
อ๋อไปทำงานเหรอครับวันนี้
เข้าเที่ยงครับ
อ๋อเข้าเที่ยงไม่หยุดเหรอครับวันอาทิตย์
ไม่อะ
อ๋อ
เข้าเที่ยงเลิกเก้าโมงพรุ่งนี้
อ๋อ
ออกมาแลกหน่อยดีกว่าคลายเครียด
ใช่ครับ ใครไม่เป็นเราก็ไม่เข้าใจ
<laughs> ใช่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 
พาเพื่อนมาหลายคนนะเพื่อนมายิ่งหน้าดินอย่างเงี้ย โอ้นั่งทำไมเสียเวลา
มาใช่
ปลา คือมันไม่ได้ปลา
ไม่เสียเวลาก็แต่ก็ไม่เสียตังค์ไม่เหมือนเที่ยวหมอนวดนะบอกให้
ใช่ครับ ใช่
มีแต่เสียกับเสีย
ใช่ มันไม่รู้มันเป็นหมดนะ เขาก็ถามว่าแม่น้ำเจ้าพระยาก็มีอะไรก็มีทำไมไม่ เฮ้ยของอ้นเล่นนะครับ จะมีมา <laughs> คันตก คันพังไม่ได้เช็คของครับโอเคครับได้ไหมได้ไหม
ดึงด้วย
ไม่ได้ไม่ได้แล้วครับ หลุดแล้วครับตัวแรก
ยังยัง
เอาอยู่ใช่ไหม ร้อยหนึ่งจะแตกก็เปล่านะครับร้อยแรกมาดูกันครับผม
ดูด้วย
ร้อยแรกเราจะแตกหรือเปล่านะครับอ้นมาแล้วครับเมื่อกี้ โอ้โหดู เอ็นก็พันกันไปไม่ได้เช็คอะไรแล้วด้วยความใจร้อน
เนี่ยอุ้ย ลากก็จะพัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ปลาเลยวะ อุ้ยเข้ามาจะพังไง
ไปช่างเหรอ
ปลาอะไรไม่รู้
เดี๋ยวกันนะครับช่วยอ้นกันนะครับแป๊บนึงนะครับ
โอ้ยปลาอะไรอ่ะ
อะไรตะเพียน
ปลาแห่เหรอ
ตะเพียนหรือเปล่าไหนมาให้เพื่อนๆดูดิ
เรื่องหนักเลยอ่ะ
And his name is John.
มาถือ นี่ครับ
ไม่ใช่
เอาไงดีนับแต้มนับแต้มแต่อย่างว่าเนาะอันนี้ก็ตีเป็นตะเพียนแหละแต่ตะเพียนใหญ่มากเดี๋ยวค่อยดูเป็นแต้มรวมที่จะได้ในตอนปิดคลิปนะครับ
ปลา
แต่ตอนนี้คือร้อยหนึ่งยังไม่พิชิตแล้วกันนะโอเคครับ
ปลาอะไรอ่ะ
หากินง่ายหน่อย
แถวนั้นจะง่ายหน่อยใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับแถวนี้มันเราต้องออกไป ออกไปที่ตัว จะมีผมมีร้านข้าว
อ๋อ
เพื่อนมันตกอยู่อะผมก็ไม่แน่ใจ
ของคนวิ่งอีกแล้ววิ่งอีกแล้วครับ โอ้โห นี่ครับของเรายังนิ่งอยู่ครับ วันนี้จะเสียตังค์ไปเท่าไหร่นะครับมาลุ้นกัน อยู่ไหม โอเคแต้มนี้ไม่อยู่นะครับ
ไม่ยอมเกรงใจเรา
มาลุ้นกันต่อไป
เดี๋ยวเดี๋ยวดี
โอ <laughs> เค ครับสวัสดี เจอไหน ขวาหมดแล้ว
เฮ้ยมาอีกแล้ว
โอ้โหของอ้นมาอีกแล้วครับ อะไรวะ โอ้ ช่องนี้มันหมานจริงๆนะทุกคน เรามาลุ้นกันดูว่าอ้นจะได้ปลาใหญ่ไหมนะครับผม อยู่ไหมอยู่ไหม ไม่อยู่ใช่ไหม
ไม่ลงอ่ะ
ฮะ
ไม่ตีอ่ะเนี่ยไม่ถึงพื้นเลยอ่ะ
เออไม่ใช่มันสั่นเหรอ
สั่นอะไรพ่อมันตึ๊ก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  สั่น เดี๋ยวได้รู้จัก
เดี๋ยวแพ้นะกูจะนั่งหัวล้อให้ดู
อ่า พูดเองนะเดี๋ยวจะหน้าหัวเราะดู ถ้ามาชมรอดูนะใครแพ้จะหัวเราะให้เลย ใช่ไหมพ่อ ไหนเล่นของเล่นของไปยังไม่จอดเลยอ่ะ
เล่นของตัวใหญ่เล่นของใหญ่ครับ
รอดูรอดูครับ
มาไหมเมื่อกี้สายโทรศัพท์พ่อเข้าพอดี อยู่ไหม เคเคขอโทษท่านผู้ชมด้วยครับเมื่อกี้สายเข้าพอดีครับผม เรามาลุ้นครับว่าเขาอ้นจะได้ปลาอะไรนะครับผม โอ้โหอ้นมา ของอ้นรู้สึกว่าวันนี้หมานกว่าพ่อนะครับเฮ้ยเฮ้ยตะโกกถอยถอยดีๆถอยดีๆค่อยๆค่อยๆค่อยๆโอ้ยยกเลยเอามานี่ โอ้โห แจกหนึ่งร้อยครับผมมา
ตะโกกมาแล้ว
เอ้ยมามามาวางดีๆ
ได้ตังค์แล้วครับ
วางดีๆค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
มันอัพไปเลยเหรอ เอาเอาครับ
ฟันเบ็ดเกือบ โอเคครับท่านผู้ชมนี่ครับ ผลงานอ้นนะครับผมตะโกกครับอ้นนั่งลง
โกครับตัวแรกครับ
นี่ ตะโกกนะครับตัวแรกครับ โอ้แว้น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 เฮ้ยไม่ใช่เราทำช่องตกปลาไม่ใช่ช่องแว้นมานั่งดู นี่ครับ
ไหน
อ้นครับได้รับหนึ่งร้อยบาทนะครับ
นี่ครับ
ตะโกกครับผม ก็วันนี้เราคือจ่าย คืออ้นนะครับทำเหยื่อเองอะไรเองนะครับ ที่ได้ปลาโดยที่ว่าไม่ใช่กำมังหรือว่าตะเพียนเราจะให้หนึ่งร้อยบาทนะครับอ้นได้แล้วครับตัวหนึ่งร้อยบาทครับตัวแรกครับผมโอเคครับ
มาแล้วครับอยู่ไหม
อยู่อยู่อยู่พ่ออยู่อยู่
มาแล้วนะครับ อยู่ไหม
อยู่อยู่
สวยไหม
สวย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 หนักอยู่หนักอยู่ โอ้
ตะโกกเหรอ
โห
กำมังเหรอ
กำมังกำมัง
โอ้กำมังมาแล้ว
นี่ของพ่อก็สวยครับผมนี่มาแล้วครับตามอ้นนะครับหนึ่งแต้มครับผม
ครับ
โอเคครับ
ไปใส่ปลามาแนวไง เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยของอ้นครับของอ้นครับโอ้ยมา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 อยู่ไหมอยู่ไหม ร้อยแตกไหมร้อยแตกไหม อยู่ ร้อยจะแตกไหมนะทุกคนหลังจากที่รอมานาน หนึ่งร้อยจะแตกไหมนะครับหนึ่งร้อยจะแตกไหมเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วหลับไปตื่นหนึ่งเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วครับมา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 คิดว่าไงอ้นร้อยหนึ่งจะมาไหม ไอเค ดูเขามั่นใจนะครับทุกคน เฮ้ยเดี๋ยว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  ปล่อยปล่อยก่อน ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ทุกคน ใหญ่ใหญ่ใหญ่ กบใหญ่ โอ้โห มา ใสสวยนะครับทุกคนนี่ อือหือ
อย่าอ้นอย่าอ้น
อืม
โลแน่ตัวนี้
อ่ะถือถือก่อนแป๊บนึงโสดนะเป็นไรกับเขาไม่ได้
ร้อนแตกแล้วครับวันนี้
โอเคครับ อ้นร้อยแตกอีกแล้วนะครับผมนี่ ร้อยแตกอีกแล้วกับเหยื่อ เหยื่ออ้นเองเดี๋ยวยกขึ้นนิดนึงให้ท่านผู้ชมเห็นชัดๆนี่ครับอ่าหนึ่งร้อยบาทโอเค ครับผมกับสูตรที่คิดค้นเออคิดค้นหรือว่ายังไงนะ หรือว่าจำจำมามา
จำจำมามาครับ
ก็ศึกษานะ
ประสบการณ์ครับ
ประสบการณ์โอเคครับผมก็เราก็หลังจากที่หลับไปตื่นนึงเขาก็พิชิตเงินหนึ่งร้อยบาทได้แล้วนะครับผมโอเคครับแต่ส่วนของพ่อก็ยังเงียบๆอยู่นะครับวันนี้ก็ถือว่าอ้นน่าจะเป็นผู้ชนะนะครับแต่สงเกมยังไม่จบนะครับคือแค่ครึ่งวันอยู่เลยอย่าเพิ่งไปวัดอะไรนะอ้นนะ โอเคเรามาลุ้นกันต่อครับผม โอเคครับทุกคน ก็หมายนี้นะครับเราอยู่ถึงนี่ก็ประมาณจะบ่ายโมงแล้วนะครับผม ก็ฝั่งทางเนี้ยของผมเนี่ยเงียบมากนะครับก็จะมีแต่ของอ้นฝั่งนี้อย่างเดียวนะครับที่ได้แต้มวันนี้ ก็รู้สึกว่าวันนี้ ด้านข้างก็จะรู้สึกว่าจะเงียบกันนะครับผม ก็นี่นะครับผม ทางแยกที่เรามาอยู่ด้านหน้าฝั่งนู้นนะครับจะเป็นวัดลำลูกลูกมัวนะครับผม ก็ ตรงยาวมาจากเครื่องบินนะครับตรงเข้ามาอย่างเงี้ย ก็จะมีสะพานสี่แยกอย่างนี้ครับเราเลี้ยวซ้ายมาตรงสะพานตรงนี้เลยนะครับผมเผื่อพี่ๆน้าๆคนไหนอยากมาลองดูนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามีเวลาอีกสักสองชั่วโมงเราจะลองขึ้นไปด้านบนนะครับผม เราเราจะลองเลี้ยวซ้ายขึ้นไปด้านบนนะครับผมจะลองไปดูหมายไว้สักสองชั่วโมงสักชั่วโมงว่าจะมีผลงาน มาอีกหรือเปล่านะครับผมก็ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะเงียบมากเดี๋ยวยังไงเรามาเก็บของ ย้ายของไปดูที่ใหม่ด้วยกันเลยครับผมโอเคครับทุกคน เราก็จะมาหมายนี้นะครับหมายรู้สึกว่าจะเป็นดอนตูมหรือเปล่านะครับบ้านนะครับผมก็พี่น้องเราก็ น้ำท่วมนะครับผม นี่ครับผมก็สะพานตรงนี้นะครับผม ก็นี่ครับผมก็ช่วงนี้จะไม่ท่วมเท่าไหร่นะครับกลางๆนู่นก็ท่วมนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูเลยนะครับว่าจะมีปลาอะไรเข้าหรือเปล่านะครับผม โอเคครับ นี่ครับนี่ครับของอ้นเล่นครับของอ้นเล่นครับ โอ้โห เรามาดูครับ วันนี้อ้นรู้สึกจะมาแรงครับผม เรามาดูครับ มีตัวหรือเปล่านะครับ จะพิชิตหนึ่งร้อยบาทได้อีกหรือเปล่านะครับผมหมายใหม่นะครับ โอเคกำมังใหญ่ครับผม หมายใหม่ครับหมายใหม่ นี่ครับ นี่กำมังใหญ่ๆนะครับ นี่ครับ
สวัสดีครับ
โอเคครับ
มาเยอะก็ขอลาไปก่อนแค่นี้นะครับ
ก็วันนี้อ้นเป็นผู้ชนะนะครับผมปลารวมก็ได้นะครับเดี๋ยวเราไปให้รางวัลปลารวมอีกที่อยู่ที่บ้านนะครับตอนนี้ก็ได้ตะโกกใหญ่ไปสองแต้มนะครับอ้นส่วนตะเพียนนี่ไม่นับนะครับผมตะเพียนตีเป็นปลารวมนะครับก็ถือว่าวันนี้อ้นทำผลงานได้ดีครับผมส่วนพ่อวันนี้เงียบปิดนะครับผมก็นี่นะครับหมายใหม่นะครับผมหมายตรงนี้ของท่าสารนะครับผมก็ครึ่งวันนะครับมาลงตรงนี้ก็ได้กำมังอ้นได้กำมังตัวเดียวตัวใหญ่ๆก็ถือว่าปลาขึ้นดีอยู่ครับบริเวณนี้ปลาขึ้นดีก็
ได้ตัวเดียว
น่าตกครับผมถ้ามีโอกาสยังไงว่างๆยังไงเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆน้าๆมา ชมบรรยากาศอีกทีนะครับผมแต่วันนี้ขอลาไปก่อนครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไป
มาดูผลงานรวมกันเลยนะครับ นี่ผมชนะนะครับ ยังไง ใหญ่ไหมใหญ่ไหม
อืมปลารวมครับผม
โอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ครับ
นี่ครับ ก็ถือว่าสวยอยู่นะครับผมปลารวมครับผม พี่ๆนะนะ ลาไปแค่นี้นะครับผม บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับทุกคน อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผม